สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็ มีภารกิจนะครับ จะพาเจ้า Zontes 350e คันนี้นะ ไปเช็คระยะที่ศูนย์นะครับ ก็ตอนนี้มันเช็คระยะที่ 4,000 โลเดี๋ยวดูเลขไมล์กัน ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 4,207 โลนะครับ ก็เกินมานิดหน่อยนะ ผมถามศูนย์แล้ว นิดหน่อยไม่เป็นไร ศูนย์ว่าอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำธุระที่สนามช้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะค่อยแวะไปที่ศูนย์นะ เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายกันนะครับ ว่า เช็คระยะที่ 4,000 โลเนี่ยจะ เสียค่าใช้จ่ายไปประมาณกี่บาทนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องไปที่ สนามก่อนนะ ไปทำธุระก่อน โอเคครับ ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่สนาม เกือบลืมเลี้ยว ก็8:30แล้ว ทางรถไฟนะ เบรกหน่อย ผมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวไหนนะแถวนี้หรือเปล่า แถวนี้ หาที่จอดก่อน โอเค ว่างพอดี โอเคทุกคน เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว เราก็ไปที่ศูนย์กันต่อนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามช้างนะเสร็จธุระเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปศูนย์เป็นศูนย์คาวาซากินะครับ ศูนย์คาวาซากิเนี่ยเขาเป็น dealer นะครับขายหลายยี่ห้อนะ ขายคาวาซากิด้วยนะครับขาย GPX ด้วยแล้วก็ อะไรอีกอะ Zontes นะครับ ก็เป็น dealer สำหรับใครที่อยากไปดูรถหรือว่าอยากไปได้ยินข่าวว่าตอนนี้ Zontes 368G แล้วก็ 368K ตอนนี้มีรถ test ด้วยนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมแวะไปดูแล้วกัน test ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปครับทุกคน เดี๋ยวขากลับค่อยแวะล้างรถเนาะสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าไปฝั่งนี้ก็จะเป็น สนามแข่งรถนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่หรอก ส่วนมากอยู่แต่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราวิ่ง ออกเส้นข้างนอกเมืองนะครับ เส้นแยกภัทรบพิตร ไม่น่าทันนะ จะรอดีกว่า ออโต้แบ็กอยู่ตรงนี้ก็มีนะ แยกภัทรตรงนี้ก็ถนนเส้นตรงยาวๆเลยนะครับ จอดติดไฟแดงเมื่อกี้ความร้อนขึ้นประมาณ4 ขีดนะ ถ้ามาทางนี้นะครับศูนย์จะอยู่ฝั่งขวามือนะ มันต้องไปยูเทิร์นนะครับ เป็นป้ายศูนย์ไหม GPX นะครับ แต่จริงๆมันเป็นศูนย์คาวาซากินะครับ ป้าย GPX เนี่ยเพิ่งใส่มาทีหลังนะ ขออนุญาตไปก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆถึงศูนย์แล้วนะครับ นี่นะ มีคาวาซากิอ๋อมีลาเบต้าด้วยลืมโทษที นี่ น่าจะเป็นรถเทสหรือเปล่าที่อยู่ข้างใน ก็ นะครับเดี๋ยวรอดับรถนะครับแล้วก็เอากุญแจห้อยไว้นะครับให้ช่าง <laughs> สวัสดีครับ
อันนี้ที่นัดไว้ครับผม
เช็คระยะครับ 4,000 โล
ครับ
นี่ครับ
มีสมุดรับประกันอยู่ข้าง
อยู่ที่เดิมครับ
อันนี้4,000 โลนะก็จะมี <coughs> เช็ค อาจจะได้เปลี่ยนกรองอากาศนะครับตัวนี้
ครับ
กรองอากาศกับกรองช่วงสายพาน
ครับ
เพราะหลายคันเข้ามานี่มีแต่ตัดมาทั้งนั้นเลย
อ๋อโอเคครับ
ค่าใช้จ่าย บวก service ทุกอย่างครับจะอยู่ราวๆประมาณ 1,600 กว่าบาทประมาณนี้ไม่เกิน 1,700
1,600 กว่าบาทไม่เกิน 1,700 โอเคครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เช็คระยะ 4,000 โลโดนไปจุกๆเลย 1,819 บาทถ้วนนะ ก็ แพงตามราคาน้ำมันเครื่องนะครับพอดีผมน้ำมันเครื่องที่ ใช้ประจำของ Zontes อ่ะ มันหมดนะครับศูนย์ไม่ได้สต็อกไว้นะ ผมเลย ได้ใช้น้ำมันเครื่องแพงนะครับเป็น Liqui Moly นะฮะ ลิตรละ330 บาทนะครับ ก็ เช็คระยะรอบนี้นะครับ มี เปลี่ยนกรองอากาศนะครับทั้งชุดเลยนะกรองที่ หน้าห้องเครื่องแล้วก็ กรองอากาศตัวใหญ่ด้วยนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องกรองนะครับทั้งหมดก็ 1,800 นะครับรอบนี้ เอาเรื่องอยู่นะ ค่า service อ่ะ โอเคทุกคน นี้ก็ ไปทำธุระต่อนะครับ ทำธุระต่อเสร็จแล้วทีนี้ผมก็จะ กลับบ้านนะ น้ำมันก็ยังมีอยู่ ประมาณครึ่งถัง เดี๋ยวแวะล้างรถสักหน่อยแล้วกันครับ ไม่ได้ล้างนานแล้ว ล้างเสร็จแล้วก็ สตาร์ทติดปกตินะครับ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย หลายๆคนบอก 350e Zontes กลัวน้ำ ปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ไปทุกคนกลับบ้านกันครับ ประมาณนี้สำหรับ เช็คระยะ 4,000 โลของ Zontes 350e นะครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับยังไงก็ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย